อืม สวัสดีค่ะ สวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ คืนนี้เราพามาชมแปลงกระหล่ำดอกยามค่ำคืนกันนะคะ แต่เปล่าหรอกจุดประสงค์คือมาตัดผัก เนื่องจากลูกค้าสั่งแล้ว ไม่พอที่ตัดไปไว้ก็เลยต้องมาเติมเพราะลูกค้าสั่งเพิ่มนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนกลางคืนมันก็จะมีเหมือนแบบเป็นอะไรนะ เป็นแม่คะนิ้งอ่ะ เหมือนน้ำค้างมันลงเนาะ จะสวยงามมาก นี่ค่ะ ประมาณนี้ สวย สวยกว่ากลางวันเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปตัดผักเพิ่มนะคะ พอดีเมื่อ เมื่อกี้นี้ก็เตรียมไว้ให้อีกคนหนึ่งแล้ว พอดีอีกคนหนึ่งก็สั่งมาทางออนไลน์ แล้วเราก็จัดเตรียมแล้วส่งให้พรุ่งนี้เช้าเลย แต่ว่าก็จะต้อง มีออเดอร์ ผักบุ้งกับผักสลัดเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะ ตัดกระหล่ำดอกไว้เลยคืนนี้ เพราะว่าส่งแต่เช้า ก็ไม่มีผลอะไร ส่วนผักบุ้งเดี๋ยวถอนพรุ่งนี้เช้า ก็คืองานมันเยอะ เราก็เลยต้อง แบ่ง เวลาในการเตรียมผัก อันนี้เราก็เตรียมกระหล่ำดอกไว้ ตอนกลางคืนเลย ส่วนสลัดพรุ่งนี้เช้าค่อยไปถอนกับผักบุ้ง อันนี้เราก็ ไป ตัดกระหล่ำดอกเพิ่มกันเลย อ่ะ อ่ะตะวันถ่ายให้แม่หน่อย อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเปลี่ยนไฟฉายก่อน ส่องไปตรงนู้นนะ แป๊บเดียว เพิ่มนิดเดียวเอง เต็ม ให้เต็ม เห็นแม่ไหม หันมาทางนี้ส่องนะ อันนี้ก็ดอกใหญ่ อืม แป๊บเดียวเอง ประมาณเก้าดอกเนาะ ตอนเช้าเราจะได้ไปทำอย่างอื่น งั้นแม่ไม่ทัน แป๊บเดียว แปลงนู้นก็มีนะหรือเอ๊ะไม่เป็นไรแปลงนั้นก็เอา เห็นแม่ไหม ตัดตอนคืนนี่แหละตอนเช้างานเยอะ อืมอันนี้ดอกเบลอเลย อืมนี่นี่ส่องมาทางนี้ เห็นไหม สาม สี่ อู้นี่ดอกนี้ดอกนี้ อืม สองสี่หก อันนี้ก็ นี่มาดูดอกนี้ มาเอามานี่เถิบมา เดินมานี่ นี่นี่ซอง นี่ดอกนี้สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเอาอีกดอกเดียว อืม กล้องมันนี่ไหมน่ะ ต้องตามมาติดขนาดนั้น ยืนอยู่ข้างบนถ่ายก็ได้ไม่ต้องตามแม่มา หันมาถ่ายหันมาถ่ายนี่ นี่ ยามค่ำคืนเห็นไหม เห็นไหม โอเควันนี้คืนนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะไป ชั่งผักกันต่อ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ